สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับผมผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผม อันนี้ก็ คือเก่าแล้วครับดักกบครับผมยามเงียบครับ ดักบ่วงกะหนูก็ขาดครับผม หลังแรกนะครับนี่ใส่เงียบทั้งหมด35หลังนะครับ ใส่ไปทางนี้ครับอาจารย์ ใส่ไปนี่ครับ อู้ออกไปพุ่นครับไปพุ่นไปพุ่น ไปให้ไกลพุ่นหรอกตีโค้งลงมานี่นะครับ โอเคครับ หลังแรกครับ หลังแรกไม่มีกบแล้วครับ เดี๋ยวแต่ปลา เหยื่อนะครับเค็งหน่อย หลังสองก็ไม่มีกบโอเคไม่มีกบนะครับ รุ่นไปพร้อมๆกันครับ กบมันไปไหนหมดเนาะกบนี่นะ ไม่มีนะครับสามหลังเรายังไม่ได้ตัวเลยครับ <coughs> ไม่น่าเชื่อนะครับกบไม่มีครับ นี่นะครับกบไม่มีเลย สี่หลังแล้วครับ ยังไม่โดนสักตัว ตรงนี้ถือว่าสวยนะครับมีร่องน้ำไหลนะครับ โอ้อันนี้เข่าตัวนึงครับ แดดนะครับ นี่ครับ หลังนี้เข่าตัวนึงครับ ไปต่อครับผม เห็นไหม ดีครับเดี๋ยวเอาไว้นี่ครับ กลับมาเอาครับ โอเค ถือหลาย หนักนะครับ เดินไกล หลังนี้ก็ไม่มีตัวอีกครับ ไม่มีครับผม กบ คนน่าจะ มาดักไปก่อนนะครับ หรือไม่งั้นก็เหลือแต่กบหน่อยครับมีหลังนึงครับนี่ครับ ดูดุนครับนี่ อ๋อนี่ไม่เต็มนึงครับ นั่นครับผม เห็นบ่ครับเห็นบ่ ไปต่อครับ สองแต้มแล้วครับ หายากครับจำไม่ค่อยได้ จักดักไปทางไหนเนี่ย <laughs> สงสัยจะลืมเงียบแล้วครับปัดนี้ ดักไปทางไหนเนาะ อุ้ย คือบ่เห็นเนาะบัดนี้ โอ้หลังนึงครับอยู่ไกล เงียบบ่เนาะครับบัดนี้ โอ้ย ไม่มีตัวนะครับ อันนี้ก็เงียบครับผม ลืมเงียบแล้วครับผม ขออนุญาต เดินหาสักครู่ครับ ดักไปทางใดเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแถวนี้นะครับบ่ได้ดัก ไว้จักลังบ่แถวนี้ แถวนี้ คือบ่มีเนาะนี่ เดินตามรองเท้าบูทนี่นะครับ ไม่มีนะครับแถวนี้ <laughs> สงสัยจะลืม จำที่ไม่ได้ครับ จะกระดักไปทางไหนเนี่ย ไม่ได้หมายซะด้วย อะไรครับ โอ้นี่หลังนึงครับ เอาละครับหลังนี้ถูกครับผมนี่ครับอาจารย์ ครับนี่ครับนี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่เด้อครับเด้อดักกบ กลางทงไหลทงหน้า ตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับตัวนี้ เมื่อคืนนี้ผมมายามไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ผมจัดไปประมาณ กิโลหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ แล้ววันนี้ ตอนเช้า พาฝาก ลุ่นไปพร้อมๆกันครับมาลุ่นไปพร้อมๆกัน ไป จะได้กี่ตัวครับ ตอนนี้ก็ได้มา3แต้มแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้3หลังนะครับ ให้นี่3หลัง แล้วก็ไป ออกมาทางนี้ ชมคลิปกันยาวๆไปเลยนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ ไม่ต้องตัดต่อเลยครับ อยู่ไฮ่นี่สามแงบนะครับ ลุ้นไปนำกันครับ นี่ครับหลังนึงครับ มีตัวปะ มีหลังนึงมีตัวปะ มีปะครับ มีปะครับอาจารย์ โอ้เห็นแล้วครับ มา กบน้อยนะครับนี่ กบน้อยนะครับ น้อยเก่าครับ รุ่นนี้ก็ กระดูกกรอบครับ เอาครับ สีเต็มแล้วครับ นั่นครับ โอ้ได้น้อยๆได้หลังละตัวก็เอาแล้วครับ สีเต็มแล้วครับ นู้นหลังนึงครับ หลังนี้ไม่มีตัวนะครับ นี่ครับ ไม่มีตัวเลย โอเค ผ่านไป อันนี้นะครับ ยังเหลือเยอะนะครับ มีประมาณ 20 หลังพอละ ข้างหน้าเราครับ ข้างหน้าเรา ลุ้นครับอาจารย์ โอ้ อันนี้เงียบหน่อยนะครับ ไม่มีครับ คงจะไม่เข้าครับ เงียบหน่อยโพด ดักแบบ ก็ได้ลุ้นนะ โอ้หลังนึงครับผม ไปลุ้นหลังนู้นครับ น้ำพอเจาะ น้ำน้อยๆ โอ้บ่มีครับผม บ่มีตัวครับบ่มีตัว เดินไปนำร่องเก่าครับ ร่องเก่าเจ้าของดักไว้ โอ้ยปลาเข็งดิ้นดีแท้แต่กบบ่มีครับ นั่น กบไม่มีครับมีแต่ปลาครับ โอ้ หมามันวิ่งมาเห่าไกลขนาดนั้นบ่ ห่าเอ้ย อยู่ตั้งไกลครับ วิ่งมาเห่าเฉย มันสิโหดแท้ อยากทำลายฟูมปากบ่ หาลุ้นนำกันครับ หลังนี้ครับ โอ้ กบบ่ค่อยเข้าเลยครับ เป็นอะไร บ่มีตัวครับ มีแต่ปลาเข็งครับมีแต่ปลาหมอ โอ้ เป็นไหนเบิดเนาะครับกบ ไปใส่เบิด ยามมาตั้งนานเลยมา4 แต้มนะครับ ถือว่าไม้ยังไม่สวยนะครับแบบนี้ <coughs> เลาะหา ไม้สวยกว่านี้ครับ นี่ครับมันมีกบเลย โอ้ ตายตาย แบบนี้เปียงเหยียครับ ลุ้นไปพร้อมกันครับ นี่ก็ฝาก ติดตามไปนำกันครับ โอ้ยปลาดินดีเที่ยวปลา คน กบบ่มีครับมีแต่ปลาดิน ถ้ามีกบนี่ปลาจะ บ่เหลือแล้วครับ โดนไปหมดแล้วล่ะ บ่ยังเลย กินดีครับกบปลาเข็ง ไปใส่ตอนเย็นต่อครับปลายังเหลือหลายอยู่ <coughs> โอ้ คือเงียบแท้นอบัดนี้ โอ้หลังนะครับรุ่นหลังนั่นครับ เงียบเหมือนเดิมนะครับ สถานการณ์ล่ะ โอ้อันนี้เข่าตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ รุ่นสวยๆครับนั่นครับ ได้หาเต็มแล้วครับ สักครู่นะครับผม เกิดเหตุ เงียบบ่มีสายครับ ถือไม่ได้ครับเดี๋ยวต้อง เอาสายตัวนี้มาคล้อง มือเดียวครับมือหนึ่งถ่ายกล่องลำบาก นิด โอเคครับ ไปครับ5 แต้มครับ หลังนี้ครับลองน้ำนารุ่นครับหลังนี้ ปึ๊บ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  ไม่มีตัวครับโอ้โห ไปไหนหมดเนาะกบนี่ ลองน้ำยังสวยครับ กบบอกเขาครับผม เอาไปต่อครับ โอ้ยหลังอยู่ปุ่นครับ กลาง <coughs> ปุ่นนะ กลาง เห็นบ่ครับปุ่น หลังนั้นนาเขาอะ แต่บ่รู้ว่าเขาบ่ มาลุ้นนะครับอึ๊บโอ้ย โอ้ยมีปลาหมอดินเหรอครับ มีปลาหมอปลาเข็งดินก็ บ่มีกบดอกครับ นั่นบ่มีกบครับแบบนี้ ไม่มีตัวนะครับ เพราะมีแต่ปลาเข็ง กบห่างครับว่าท่านนี้เออ ไปได้หมด นี่แต่ปลาหมอ กบไม่มีเลย อ่ะโอเคครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวไปนี่ครับไปนี่นะครับไปนั่นอ้อมไป ที่เราหยุด ที่แรกนะครับที่เรายามที่แรก เขาเฮียครับโอ้ หมดเกี่ยวนะครับเขาเฮียครับ นี่ เนี่ยเหลือประมาณ10หลังนะครับ ขอสัก4แต้มนะครับ10หลัง พอได้ร่วมกันนะครับ โลจะได้ปะ กบบ่มีน้ำละทั้งนี้ กบห่างๆครับ10หลัง4แต้มจะได้ปะล่ะ ขอลุ้นครับหลัง ไม่มีแต้ม โอ้ยแต่ปลาเข็งน้อย เอาไปต่อครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ต่อ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ อย่ามาทั้งหมด กบห่าง กบบ่ค่อยเข้าครับ หายากครับกบ ต้องหา ทำเลสวยๆครับไม้สวยๆนะครับ ปลาขอนๆน้ำน้อยๆนะครับกบถึงจะอยู่ครับ อ่านกินมาอยู่ นี่ก็ขึ้นมากินเขียดไปกินปลานะครับ รู้ว่าจะเข้าบ่ หาดูหลังนี้ครับ โอ้ยเงียบกิ๊บครับ ไปใส่มันอ้อยเดี๋ยวแต่ปลาครับ ขออนุญาตนะครับเด้อมือเดียว หนักเลยเนี่ย เป็นยังไง เป็นไปได้ไงครับ นี่ครับ เงียบเลย โอ้ ปลาอยู่เพียบเลยครับ เป็นไปได้ไงครับแบบนี้ งงครับผม เอา ใส่นั่น ว่าได้ใส่ตรงนี้บ่ครับ ใส่นั่นเงียบหนึ่ง ว่ามันใส่ตรงนี้แล้วอันหนึ่ง เสียไปใส่บัดนี้ มีคนเดินมาตีนเปล่า แม่นบ่นี่ เสียครับ เสียแม่นบ่ บ่ได้ใส่เลย เอ้า เป็นหยังครับ หาลุ้นอันนี้ครับ นี่ครับ โอ้ ปลายังอยู่อีกเลย กบไปใส่หมดเนาะ กบ เอ้ย ปลายังอยู่คือเก่าครับ โอ้ย ยังมือเดียวยังสาครับ โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะจ้า ว่าจะคอยจักสี่แต้มมันคือบ่เข้าจักตัว หมายที่สวยก็กบบ่เข้าอีก เหลืออยู่จักหลังที่นี่ โอ้ย เหลืออยู่สองสามหลัง โอ้ย บ่แม่นสองสามหลังแล้ว หกเจ็ดหลังพุ้นตัวนี้ บ่ได้ดัก ไปครับ ลุ้นให้สุดคลิปไปเลยครับ ได้บ่ได้ก็ นี่เขาเรียกครับผม ไป ขออีกสี่แต้มเด้อ ไหน ดักแถวนี้แหละครับ สามหลัง กบนี่ หายาก เริ่มหายากแล้ว หลังนึง นั่นไม่มีกบ เอ้ยไปใส่เบิดวะ ไปไหนหมดไปไหนหมด เดินมาทางนี้แล้ว เอา นี่ใส่ซองอันหนึ่ง ใส่ซองอัน สองอันก็หลุ่นซองอันนี้นะครับ โอ้ยบ่มีแล้วครับเนี่ย จริงๆ คือเลย กบอะไร กบบ่มีตัวนี้ โอ้ย กบบ่มีกบบ่มี ตายแล้วครับวันนี้ ไอ้กบหน่อยซะเหลือเกินครับนี่ โอ้เหลือเงียบแค่ สามหลังครับ สามหลังโอ้ว่าจะขอสี่แต้มเขาจะบ่ได้ดอกครับขอแต้มเดียวครับพอเอา ให้มันได้ก่อนเนี่ยแต้มเดียวก็ได้ กบห่างเพิ่น บ่เข้าคือเก่าครับ ตายแล้วครับนี่ กบห้าตัวเอง สุดแล้วมัน ห้าตัว มีแต้มเพิ่มหรือเปล่า โอ้ เงียบเงียบชิมที นั่น เอาแต่แค่นั้นแหละครับห้าแต้ม หมดละ เดี๋ยวหลังเดียวบ่ถือ มันทิ้งบ่ดิ้นดอก หมดแล้วครับไอ้กบทั้งหมดห้าตัว ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับ คลิปยามกบกันเช้าครับ แบบไม่ต้องตัดต่อคลิปครับ ธรรมชาติสวยงามครับ รวมทั้งหมดก็ห้าตัวนะครับ สายล่า สายเลาะครับผม